คือหอพักเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบชั้นค่ะชั้นแรกเนาะก็จะเป็นหอพักสำหรับคนพิการเนาะแล้วก็จะเป็นห้องแอร์เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักศึกษาพิการทางสายตานะคะค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านกาแฟค่ะซึ่งเป็น feel เหมือนคาเฟ่เล็กๆนะคะจะมีนักศึกษาจ้างงานมาตราสามสิบห้านะคะทำอยู่ที่นี่ค่ะต่อไปพี่ก็จะพาไปห้องสมุดค่ะซึ่งเป็นที่ที่พวกพี่ไปบ่อยเวลาที่แบบไปหาหนังสือหรือว่าแบบไปนั่งอ่านหนังสือค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการเด็กพิการเรียนไหนดีนะคะพี่น้ำตาลนะคะชื่อสิรินภาสุขสำราญค่ะพี่ศึกษาอยู่สาขาการศึกษาพิเศษคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่สองค่ะพี่น้ำตาลเป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวนะคะแล้วพี่คนนี้นะคะชื่อพี่เหมยพรณภาแซ่เตินค่ะพี่เหมยนะคะเรียนอยู่สาขาทัศนศิลป์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะชั้นปีที่สามเป็นผู้พิการทางการได้ยินค่ะตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเตรียมความพร้อมสู่การทำงานค่ะแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่พี่น้ำตาลนะคะศึกษาอยู่ค่ะวันนี้นะคะพี่ทั้งสองคนเนี่ยจะพาน้องๆมาดูว่าวิถีชีวิตของเด็กพิการในมหาลัยเนี้ยใช้ชีวิตอยู่กันยังไงไปเรียนยังไงแต่ก่อนอื่นนะคะพี่จะพาน้องๆเนี่ยไปรับเพื่อนพี่ก่อนตามมาเลยค่ะตอนนี้นะคะพี่ก็ใกล้ถึงหอพักที่เพื่อนพี่พักอยู่แล้วนะคะระหว่างนี้ก็เดี๋ยวพี่มาแนะนำหอพักก่อนนะคะคือหอพักเนี่ยจะมีสองหอพักนะคะก็จะเป็นหอพักหนึ่งกับหอพักสองค่ะหอพักหนึ่งนะคะจะแบ่งโซนชายหญิงค่ะก็คือผู้ชายอะค่ะจะอยู่อ่าชั้นสองถึงชั้นสี่ข้างบนก็จะเป็นของผู้หญิงค่ะแล้วก็หอพักหญิงสองค่ะจะมีทั้งหมดสิบชั้นค่ะชั้นแรกเนาะก็จะเป็นหอพักสำหรับคนพิการเนาะแล้วก็จะเป็นห้องแอร์เลยนะคะสะดวกสบายค่ะนักศึกษาพิการคนไหนนะคะที่แบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางนะคะก็ทางศูนย์ ดี เอส เอ นะคะก็จะมีบริการรับส่งถึงที่ค่ะจากที่นี่ไปห้องเรียนเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักศึกษาพิการทางสายตานะคะส่วนข้างหลังนะคะก็จะเป็นแบบว่าทางลาดสำหรับผู้พิการทางด้านร่างกายที่แบบใช้วีลแชร์ค่ะงั้นเดี๋ยวพี่จะรอเพื่อนอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าข้างในอะค่ะคนนอกเขาไม่สามารถเข้าได้อะค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่พิมพ์นะคะ วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันในหอพักของพี่นะคะ วิธีการดูเลขห้องของพี่นะคะ ก็จะมีอักษรเบรลอยู่ติดอยู่ข้างๆห้อง เพื่อที่จะให้เด็กที่มีความบกพร่องทางการเห็น สามารถรู้ได้ว่าห้องนี้คือห้องอะไรค่ะ ในห้องของพี่ก็จะมีทั้งหมดสี่คนนะคะ ก็จะมีเด็กที่มีความบกพร่องทางการเห็นอยู่สองคน แล้วก็เด็กที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย เด็กพิการเหล่านี้ก็จะช่วยเหลือกันค่ะ ก็เขาก็จะจัดให้อยู่ห้องด้วยกันสำหรับผู้พิการทางการเห็นนะคะ ก็จะใช้วิธีการเดินตามเบลบล็อกค่ะ เราไปกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะพี่มาแล้ว สวัสดีพิมพ์
สวัสดีค่ะ
ไปเดี๋ยวเขาพาไปนั่ง แบบหิวกันหรือยัง
อ่าหิวแล้ว
หิวแล้วเหรอ
ใช่
ตอนนี้ก็พี่ก็หิวแล้วเดี๋ยวพวกพี่จะไปกินข้าวอยู่ที่ศูนย์อาหารไปมาพี่
ไป
และนี่นะคะก็คือร้านกาแฟที่พี่พูดถึงนะคะ ก็ร้านนะคะก็จะอยู่หน้าตึกการศึกษาพิเศษเลยค่ะงั้นเดี๋ยวพี่จะแวะเข้าไปนะคะ เพราะว่าอาจารย์ของพี่อ่ะรออยู่ตรงนั้นพอดี ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านกาแฟค่ะ ซึ่งเป็น feel เหมือนคาเฟ่เล็กๆนะคะ จะมีนักศึกษาจ้างงานมาตราสามห้านะคะทำอยู่ที่นี่ค่ะพี่เหมยกินอะไรไหมคะ แล้วพิมพ์ล่ะเอาอะไร พี่ไหมหนูเอาโกโก้หนึ่งแก้วแล้วก็ชาเขียวสองแก้วค่ะ เดี๋ยวน้องๆมารู้จักกับอาจารย์ที่ที่อยู่ด้วยกันเลยนะคะ คนนี้นะคะ ชื่อพี่เอื้อง ส่วนอีกคนนะคะ ชื่อพี่อ้อค่ะ เป็นล่ามภาษามือค่ะ พี่อ้อนะคะ ก็จะช่วยพี่เยอะมากเลยค่ะ ตอนเรียนช่วยแบบว่าคุยกับเพื่อนที่มีความต้องการทางการได้ยินค่ะ เวลาสื่อสารกันอะไรที่แบบเราไม่เข้าใจเพื่อนหรือเพื่อนไม่เข้าใจเราอะไรแบบนี้ค่ะ พี่เขาก็จะช่วยสื่อสารให้เราคุยกันได้ง่ายขึ้นค่ะ นี่พี่ได้ข้าวมาแล้ว แต่ว่าแบบ มันก็ใกล้จะถึงเวลาเรียนแล้ว แล้วมันก็เลทแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตึกการศึกษาพิเศษกันเลยดีกว่าไปไปกันเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาเรียนของพี่แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อยากพาน้องๆไปดูว่าแบบนักศึกษาพิการเนี่ยเขาเรียนกันยังไงค่ะ ตามพี่มาดูกันเลย
ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นไร้คุณธรรมประจำตน
ได้มีสายตาอ่อนโยน มีใบหน้ายิ้มแย้ม และมีมืออันอบอุ่น บางครั้งยื้อแย่งกัน เธอรู้สึกเจ็บมาก แต่ต้องทนกับความเจ็บปวด เพราะเธอมีชีวิต ขอบคุณสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็พวกเราไปทานข้าวได้ จะได้ไม่เสียใจเนาะ
พอดีช่วงนี้ตอนบ่ายนี้พี่ไม่มีเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอ่าที่คณะคหกรรมกันค่ะว่าแบบเขาทำอะไรกันบ้างค่ะสำหรับเด็กที่มีพิการทางหูอะค่ะ ตามพี่มาเลย ก็ชีวิตประจำวันของเด็กที่นี่นะคะ ของพี่น้ำตาลเองนะคะพี่น้ำตาลก็แบบเดินมาเรียนแล้วเวลากินข้าวบางทีก็ไปศูนย์อาหารหรือไม่ก็อยู่ ดี เอส เอส ค่ะ ส่วนพิมพ์นะคะ ก็ บางวันพิมพ์ก็เดินมาเอง บางวันพิมพ์ก็แบบมีเพื่อนไปรับค่ะ แล้วแต่วันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องทำอาหารกันแล้วนะคะพี่น้ำตาลก็ อาจจะไม่ได้เข้าไปรบกวนเขาบ้างนะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่มีสมาธิกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะให้พี่ตากล้องเนี่ยเข้าไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ อ่าเราจบจากคหกรรมมาแล้วเนาะ ต่อไปพี่ก็จะพาไปห้องสมุดค่ะ ซึ่งเป็นที่ที่พวกพี่อะไปบ่อยเวลาที่แบบไปหาหนังสือหรือว่าแบบไปนั่งอ่านหนังสือค่ะ เขาก็จะมีการช่วยเหลือนักศึกษาแบบนี้ค่ะ เช่นถ้าเพื่อนตาบอดนะคะ เขาก็ถ้าเข้าไปเขาก็จะช่วยหาหนังสือให้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ปกติถ้าเข้านะคะ ต้องใช้บัตรนักศึกษาแต่ว่าพี่น้ำตาลเองลืมเอามา แต่ไม่เป็นไรค่ะ แค่เรามีไลน์นะคะ เราก็ สามารถสแกนตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่รหัสนักศึกษาค่ะ นี่เราได้ คิว อาร์ code มาแล้ว แล้วเราก็แปะ แค่นี้ก็เข้ามาได้แล้วค่ะ อ่าต่อไปเราจะพาน้องๆนะคะ ไปชั้นหกค่ะ เพราะว่าชั้นหกมีคอมพิวเตอร์ให้บริการด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงชั้นหกกันแล้วนะคะ แต่ว่าพี่อ่ะไม่ได้ค่อยมาใช้บริการอะไรที่นี่มากนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปคุยกับ อ่าพี่ที่เขาอยู่ประจำค่ะ สวัสดีค่ะพี่นุ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือถ้าเราจะมาใช้เนี่ยพื้นที่เนี้ยในการศึกษาเราควรทำยังไงบ้าง
ค่ะเดี๋ยวพูดไปด้วยแล้วก็เดินชมไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะค่ะในส่วนตรงนี้นะคะจะมีบริการทั้งหมดสองส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกเลยก็คือการให้บริการอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่งจะอยู่ทางด้านปีกซ้ายมือนะคะส่วนที่สองก็คือส่วนของ Discussion Room เป็นห้องค้นคว้าแบบกลุ่มนะคะสามารถเข้าใช้ได้โดยการที่น้องๆไปจองที่เว็บไซต์ของสำนักนะคะเป็นการระบบการจองออนไลน์นะคะอีกห้องนึงก็จะเป็นห้องสำหรับ Social Learning นะคะอันนี้จะขอใช้บริการได้เป็นแบบกลุ่มใหญ่นะคะส่วนจะอยู่ด้านนี้นะเผื่อเราจะ present งง present งานอะไรเงี้ยค่ะใช้ได้อีกห้องนึงที่จะเป็นห้องสำหรับการ entertain เลยซึ่งจะมีการให้บริการทุกวันพุธก็คือการฉายหนังนะคะก็จะเป็นห้อง mini theater นะคะ
ค่ะแล้วถ้าแบบถ้ามีนักศึกษาแบบพิการทางด้านสายตามามาแบบขอใช้บริการอย่างเงี้ยค่ะทำทุกอย่างเหมือนเด็กปกติเลยไหมคะหรือว่า
ใช่เหมือนเด็กปกติค่ะเพราะเราเท่าเทียมกันหมดเนาะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีพิเศษขึ้นมาหน่อยนึงอาจจะเป็นประเภทที่ว่ามีคนติดตามมาด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาติดต่อขอใช้บริการกับพี่เขาได้เลย
ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาเลิกเรียนของพี่แล้วค่ะ แต่ว่าพี่มีการบ้านพี่ก็จะไปนั่งทำการบ้านที่ห้อง ดี เอส เอส แล้วเราก็มาดูกันว่าห้อง ดี เอส เอส เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรที่อำนวยความสะดวกให้เด็กพิการแบบเราบ้างนะคะ แล้วก็น้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากเข้ามาเรียนที่ราชภัฏนครราชสีมานะคะ ก็ เดี๋ยวจะให้อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะ ว่าจะต้องติดต่อทางไหนงั้นไปกันเลยค่ะ
สำหรับที่ราชภัฏโคราชนะคะก็จะมีการรับนักศึกษาถ้าตามนโยบายเนี่ยไม่มีการจำกัดประเภทนะคะที่เราให้บริการอยู่เนี่ยก็จะมีด้านตั้งแต่บกพร่องทางการเห็นบกพร่องทางการได้ยินบุคคลออทิสติกค่ะแล้วก็อาจจะมีกลุ่มที่เขาเรียกว่า แอล ดี นะคะที่ว่ามีปัญหาทางการเรียนรู้หรือบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะรวมทั้งบกพร่องทางร่างกาย ดี เอส เอส ก็มีหน้าที่โดยตรงค่ะในการที่จะดูแลนักศึกษาพิการเรียนร่วมระดับอุดมศึกษานะคะซึ่งการบริการนี้ก็เริ่มมาตั้งแต่การรับเข้าเลยนะคะเมื่อมาสมัครแล้วบอกว่าเป็นผู้พิการเนี่ยจะต้องเข้ามาพบกับหน่วยบริการ ดี เอส เอส เพื่อให้คำแนะนำในเรื่องของการเลือกคณะนะคะการเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยเนี่ยก่อนนะคะก่อนที่จะเลือกคณะต่างๆพอผ่านกระบวนการมาแล้วเข้าศึกษาได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนั้นเราก็จะมีเรื่องของการที่ให้คำแนะนำในเรื่องของอันดับแรกเลยคือเรื่องของทุนการศึกษาทุนอุดหนุนเราเรียกทุนอุดหนุนทางการศึกษานะคะซึ่งเป็นสิทธิของผู้พิการทุกคนนะคะที่ได้เข้าเรียนนะคะในปริญญาตรีใบแรกหลังจากนั้นค่ะเราก็จะมีโครงการหลากหลายโครงการนะคะในการที่จะทำให้นักศึกษาเนี้ยปรับตัวเข้ากับการเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยได้ หลักๆเลยก็คือการอำนวยความสะดวกเช่นถ้าเด็กตาเราก็มีบริการในเรื่องของอ่านหนังสือเสียงนะคะการเพื่อทำให้หนังสือเนี่ยสามารถที่นักเรียนเนี่ยมีมีเลือกเข้าไปอ่านได้บริการในเรื่องของสคริปต์นะต้องไปช่วยจดบันทึกทำบรรยายนั่งข้างๆถ้าเป็นเด็กบกพร่องทางการได้ยินเราก็จะมีล่ามภาษามือนะคะก็เข้าไปช่วยในเรื่องของการแปลส่วน บกพร่องทางร่างกายนะคะเราก็จะมีการประสานงานค่ะกับทางสาขาค่ะว่าอันดับแรกก็คือว่าห้องเรียนที่จะจัดให้กับนักศึกษานะคะก็ควรเป็นห้องเป็นตึกที่มีลิฟต์ค่ะแล้วก็สามารถที่จะทำให้นักศึกษาเข้าไปถึงเข้าถึงห้องเรียนได้การรับสมัครของทางมหาวิทยาลัยนะคะสามารถเข้ามาสมัครได้ในทุกรอบมหาวิทยาลัยเราเนี่ยรับเหมือนกับนักศึกษาปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นนักศึกษาผู้พิการนะคะสามารถที่จะเข้ามาสมัครนะคะเหมือนกับนักศึกษาปกติทั่วไปเลยเข้ามาผ่านเว็บไซต์ออนไลน์นะคะเพราะว่าตอนที่รับสมัครเนี่ยจะมีการให้ระบุนะคะในแบบรับสมัครของเราเนี่ยว่าเป็นนักศึกษาผู้พิการหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ดี เอส เอส จะได้รับข้อมูลโดยตรงนะคะจากสำนักทะเบียนเพื่อที่จะติดต่อนักศึกษาไปโดยตรงเลยค่ะเพื่อที่จะประสานเนาะในเรื่องของการเข้ามารับสมัครดูแลขณะที่เข้ามาสัมภาษณ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีตรงนี้เพราะนั้นเรารับในทุกรอบค่ะที่ นักศึกษาทั่วไปสมัครนักศึกษาผู้พิการก็สมัครได้
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ เห็นมหาวิทยาลัยของพวกพี่แล้วสนใจอยากมาเรียนกันไหมคะ ถ้าน้องๆสนใจนะคะ น้องๆก็มาติดต่อได้ที่ ดี เอส เอส หรือว่าดูที่แฟนเพจของมหาลัยได้เลยนะคะ พี่ขอฝากรายการเด็กพิการเรียนไหนดีด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย